เรื่องความปลอดภัยถือเป็นปัจจัยพื้นฐานในการปฏิบัติงานทุกด้าน และในทุกสถานที่ไม่เว้นแม้แต่โรงพยาบาล ซึ่งหลังจากเราพาไปติดตามการอบรมในเรื่องการดำเนินงานอาชีวอนามัย และความปลอดภัยของบุคลากรในโรงพยาบาลไปแล้ว วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกในเรื่องของสารเคมีบ้าง ซึ่งในปัจจุบันถือว่าสารเคมีนั้นมีอยู่เยอะและเราแทบจะหลีกเลี่ยงได้น้อย ฉะนั้นต้องมีวิธีป้องกันเพื่อให้สารเคมีเข้าร่างกายได้น้อยที่สุดโดยด้านอาชีวอนามัยกับสารเคมี ผู้ที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดคงจะต้องเป็นวิทยากรที่มาร่วมบรรยายในการอบรมครั้งนี้ เราลองไปฟังครับว่าสารเคมีอะไรบ้างที่ต้องพบเจอ หากว่าเราเป็นผู้ที่ต้องปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีครับ
ความว่า สารเคมีตัวนั้นเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์แน่ๆ จะมีอีกค่ายหนึ่งที่เขาเรียกว่าค่าย ACGIH หรือเรียกว่า ACGI เนี่ยเป็นค่ายของสมาคมสุขในโรงพยาบาลเนี่ยมี สารเคมีมากเหมือนกันนะคะถ้าจะไล่ไปก็ครบทุกประเภทโลหะหนักก็มี อย่างเช่นหรือประเภทกึ่งโลหะหนักที่เขามักจะจัด พูดรวมๆว่าเป็นโลหะหนักอย่างเช่นปรอทนี่เจอแน่ๆนะเวลาพวกเทอร์โมมิเตอร์วัดอะไรต่างๆหรือปรอทฉาบหลังกระจกอะไรพวกนี้เราก็เจอ หรืออย่างแผนกที่จะต้องมีการซ่อมบัตรกรีเนี่ยเราก็เจอตะกั่วนะคะอันนี้ของชัดๆนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นพวกสารพวกประกอบอินทรีย์ระเหย อันนั้นเจอเหมือนกับที่อื่นแม้แต่ตามบ้านเราก็เจอนะคะอย่างเช่นพวกอะไรแลกเกอร์ทินเนอร์เนี่ยเป็นสารโดยทั่วๆไปอยู่แล้วที่จะต้องใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทางด้านการแพทย์การพยาบาลทางด้านสาธารณสุขตามโรงพยาบาลเนี่ยต้องใช้แอลกอฮอล์แน่ๆนะคะแอลกอฮอล์นี่ก็เป็นสารประกอบอินทรีย์ระเหยเหมือนกัน แล้วก็แผนกทางด้านพยาธิวิทยาอะไรพวกนี้ก็จะใช้พวกสารพวกนี้ในการที่จะย้อมสีหรือว่าในการที่จะชะล้าง ถ้าแผนกที่เกี่ยวกับเรื่อง ศพหรือกระดองศพอะไรพวกนี้ก็จะเป็นพวกฟอร์มาลดีไฮด์พวกฟอร์มาลินพวกนี้ก็เป็นสารที่อาจจะ ถ้าตามคุณสมบัติของมันก็คือตัวฟอร์มาลินนี้ก็อาจจะทำให้ก่อมะเร็งได้นะมันก็จะมีมากมายรวมทั้งก๊าซด้วยก๊าซก็มีเยอะนะ ทั้งก๊าซออกซิเจนที่ใช้ก๊าซไนโตรเจนแล้วก็ก๊าซที่ใช้ในการอบฆ่าเชื้อในการรมยาสลบอะไรพวกนี้อย่างเช่นอย่างพวกเอทิลีนออกไซด์พวกกลูตารัลดีไฮด์นะพวกนี้ก็มีอันตรายต่อสุขภาพด้วยเหมือนกัน นั้นถ้าดูตรงนี้เนี่ยก็จะเจอค่อนข้างมากเหมือนกันหัวใจของอาชีวอนามัยมันก็มี3ทางอย่างสั้นๆที่เราจะต้องจำเอาไว้ก็คือว่า ควบคุมที่แหล่งกำเนิดคิดว่ามีบริเวณไหนบ้างที่มีโอกาสทำให้มีสารเคมีพวกนี้ออกมาก็ต้องพยายามกำจัดหรือระบายออกตัวบุคลากรหรือผู้ใช้เนี่ยจะต้องมีองค์ความรู้นะคะมีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลนะคะที่เหมาะสมด้วยแล้วก็มีจิตสำนึกความปลอดภัยนี่สำคัญมากเลยคือถ้ามีอะไรก็ตามแล้วไม่มีจิตสำนึกความปลอดภัยก็คงจะ ช่วยอะไรไม่ได้
ได้เรียนรู้การทำงานที่ต้องพบเจอสารเคมี ก็พอจะทราบวิธีการป้องกันไปบ้างแล้ว ก็ถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงในการเกิดอันตรายจากสารเคมีระหว่างปฏิบัติงานได้ มาดูทางด้านอุบัติเหตุกันบ้างดีกว่าครับ เพราะใครหลายคนที่ปฏิบัติงานก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้นแน่นอน นอกจากจะสร้างความเสียหายกับเนื้องานแล้ว ยังเป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานด้วย ฉะนั้นแล้วเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญในด้านอาชีวอนามัย และต้องรู้เท่าทันก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นนั่นเองครับ
ส่วนใหญ่จริงๆป้องกันได้นะคะยกเว้น สาเหตุที่มันควบคุมไม่ได้จริงๆเช่นกรณีสภาพภัยพิบัตินะคะหรือว่าช่วงที่ฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรเนี่ยคือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะควบคุมได้ค่ะจริงๆทุกวันที่เจอเนี่ยก็อย่างเช่นในเวรเปลเนี่ยนะคะการที่เคลื่อนย้ายคนไข้อย่างรวดเร็วแล้วไม่ถูกหลักเนี่ยโอกาสการบาดเจ็บที่หลังก็มีหรือโดนอุปกรณ์กระแทกฟกช้ำอันนี้ก็บาดเจ็บเล็กน้อยไปจนถึงขั้นรุนแรงเช่น กระดูกสันหลังบาดเจ็บเนี่ยค่ะก็จะมีโอกาสซึ่งถ้าเกิดว่ารุนแรงมากๆเนี่ยทำให้เกิดความ เขาเรียกว่าบาดเจ็บขนาดต้องรักษานานแล้วการกลับมาทำงานอาจจะลำบากกว่าเก่ามันเป็นผลกระทบก็คือมันมีทั้งสองส่วนคือส่วนความไม่ปลอดภัยของตัวบุคลากรที่ปฏิบัติงานเองนะคะกับอีกส่วนหนึ่งคือที่เราเป็นห่วงมากก็คือภาพพจน์ของโรงพยาบาลในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดกับผู้ป่วยหรือญาติของผู้ป่วยนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยจริงๆก็ป้องกันได้อย่างที่กล่าวจากการกระทำที่ปลอดภัยนะคะมีขั้นตอนการทำงานที่ปลอดภัยแล้วก็สร้างสภาพที่ปลอดภัยด้วย
และนี่ก็เป็นหัวข้อหลักๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในการจัดอบรมทางด้านอาชีวอนามัยของทางโรงพยาบาลรามาธิบดี ที่ใส่ใจคุณภาพทุกด้าน เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ประโยชน์และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองครับ ชาญชัยสฤษดิพันธาวาสถ่ายภาพ บัณฑิตประทุมตะ Rama Channel รายงาน